อ้าวสำหรับในปีนี้นะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยใครเนี่ยคิดเห็นเหมือนผมบ้างนะครับว่าลิเวอร์พูลในปีนี้เนี่ยเขาเนี่ยสมควรที่จะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ถ้ามีใครเนี่ย คิดเห็นเหมือนผมนะก็ลองแสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย คู่ควรเป็นอย่างมากนะครับสำหรับในปีนี้ถึงแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือจะไม่ประสบความสำเร็จก็แล้วแต่นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลในปีนี้เนี่ยผมมองว่าเขาเนี่ยคู่ควรที่จะเป็นแชมป์นะครับไม่ว่าจะเป็น ผลงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษามาตรฐานและฟอร์มนักเตะของแต่ละคนนะครับที่เขาเนี่ยสามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เกือบทุกคนเลยและถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลในปีนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การอำลาไปของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย หลายฝ่ายเนี่ยก็มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีการที่จะต้องกลับมาปรับจูนกับอาร์เนอร์สล็อตนะครับแต่ผลที่ออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องปรับตัวไปเลยหรือผลงานเนี่ยก็แทบที่จะดีมากๆหรือว่าดีกว่าเดิมซะด้วยนะครับกับการ มาคุมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับถึงแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาจะมีการอำลาออกไปแต่ตัวแทนของเขาเนี่ยก็ยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและฟอร์มของลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย บอกเลยว่าดีวันดีคืนไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ย หาคู่ต่อกรในฤดูกาลนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร เพราะว่าแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยก็ฟอร์มไม่ค่อยจะดีทุกคนก็รู้กันอยู่แพ้กันมาสี่นัดติดต่อกัน ซึ่งเราไม่เคยเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้กับแมนซิตี้เลยซึ่งแมนซิตี้เนี่ย เขาเป็นคนที่คอยที่จะขัดขา หรือว่าสกัดดาวรุ่งลิเวอร์พูลอยู่เป็นประจำถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตาม มักจะมีทีมเรือใบสีฟ้าเนี่ยมาขัดแข้งขัดขาเขาอยู่ประจำแม้แต่แต้มหนึ่ง แมนซิตี้ก็ยังสามารถทำมาได้ แต่ด้วยลีกเนี่ยมันยังไม่จบ เราก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แต่ เราก็พูดยังได้ไม่เต็มปากว่าในปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นแชมป์แน่นอนแต่แนวโน้มโดยรวมเนี่ย มันค่อนข้างไปในทางที่ดี สำหรับใครที่แบบรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ยดีพอและคู่ควรที่จะเป็นแชมป์เนี่ย ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยถกเถียงกันเข้ามานะเพราะว่าผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลมันคู่ควรจริงๆในปีนี้และด้วยระบบการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมก็รู้สึกว่ามันโคตรดีเลยนักเตะมีใจพร้อมที่จะเล่นตามแผน ตามแท็กติกที่วางเอาไว้ เราเห็นได้ชัดนะครับถ้าสมมติว่าเราได้ดูลิเวอร์พูลเนี่ย เกมรับช่วยกันเล่น เกมรุก ก็ยังโหดคือแบบไม่รู้จะติตรงไหนจริงๆนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีตรงไหนไม่ดีอะ ประตูอะคุณดูผู้รักษาประตูนี่คุณว่าอาริซองเนี่ยเหนียวเหนียวอะ ประตูคนใหม่ของลิเวอร์พูลก็ดีไม่แพ้กันทุกวันนี้เนี่ย รักพี่เสียดายน้องนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาใครลง และ กองกลางตัวเทพอย่างกราเฟนเบิร์กก็มาฟอร์มดีอีก โมซาร่าที่เขาว่าจะ drop drop ปีนี้ก็ยังทำผลงานได้ตามมาตรฐาน ดาร์วินนูนเยส ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรก็ยังทำผลงานได้อย่างดี และ แต่ละคนเนี่ยชมได้หมดครับเทน โรเบอร์สันซิมิคาร์ฟานไดโคนาเต้ ที่ ฟอร์มเนี่ยมาตรฐานค่อนข้างที่จะ สูงเลย ไม่ น้อยครั้งที่เราจะเห็นนักเตะของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยจะ drop หรือว่าเล่นไม่ดี ใน ปีนี้นะที่แบบเราจะเห็นฟอร์มหลุดใน ในเกมที่แบบว่าเออ สามสี่ แมตช์ติดต่อกันน่ะซึ่งเรายังไม่เห็นเลยในปีนี้ที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ฟอร์มหลุดแบบนี้ซึ่งคู่แข่งคนสำคัญของลิเวอร์พูลก็คือแมนซิตี้ณตอนนี้เนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะ <laughs> หวังให้แมนซิตี้เนี่ยมาขัดแข้งขัดขาลิเวอร์พูลในปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยาก และถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะจบฤดูกาลนี้ถ้าสมมติว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จริงนะครับเรื่องที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลเลยเนี่ยก็คือการต่อสัญญาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับก็รู้สึกว่า คุยสัญญากันไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ และทางเทรนต์เนี่ยก็มีข่าวกับรีอัลมาดริดนะครับ มาดริดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอยากจะได้เทรนต์ไปเป็นแบ็คขวาคนใหม่ ของทีมนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการคุยสัญญาอะไรกับทางทีมแต่อย่างใดนะครับผมก็รู้สึกว่าเทรนต์เนี่ยมันก็สองจิตสองใจแต่ถ้าเป็นมุมของแฟนของลิเวอร์พูลเนี่ยผมก็ พูดเต็มปากเลยว่า อยากให้อยู่เป็นตำนานสโมสรไปเลย ในปีนี้เนี่ย ผมพูดตามตรงว่า ถ้าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆ เขาก็ สมควรและคู่ควร ต่อ เขาเนี่ย ก็สมควรและคู่ควรแก่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ครับ อ่าหรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณครับ